ผักกรอบครั้งแรก อืม ฟันจะไม่แตกใช่ไหม สั่งของจาก TikTok ครั้งแรกถุงใหญ่มาก สรุปว่า ก็มีเกาลัดหนึ่งห่อ bubble มาอย่างดีเลย อันนี้ก็เป็นขนมอบกรอบได้มาสองถุงเลย แล้วก็ได้แถมบ๊วยกลับมาสองอัน เป็นบ๊วยลูกพรุนอันนี้เลยที่เราอยากได้ สั่งอันนี้มาก่อนเลย โอ้ยถุงใหญ่อยู่นะนะถุงไม่เล็กเลยนะเนี่ย วันนี้เราจะมากินผักกรอบครั้งแรกกัน นี่เลยผักกรอบ ถุงใหญ่อยู่นะนี่ดูถุงใหญ่มาก เราสั่งมาจาก TikTok แล้วก็เป็นการสั่งของจาก TikTok ครั้งแรกด้วยนะ ถุงนี้สั่งมาในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทพร้อมส่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ถ้าเป็นอย่างเดียวเนี่ยคิดว่าแพงนะ แต่เราได้ ขนุนอบกรอบ สองถุง เกาลัดอีกหนึ่งถุง แล้วก็ที่เราได้แถมมาอีกอันหนึ่งลูกพรุนสองเม็ด เดี๋ยวเราจะมาดูว่าผักผลไม้อบกรอบตัวนี้จะกรอบจริงหรือจกตา เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย ในนี้ก็จะมี ขนุน มันม่วง เผือก กระเจี๊ยบ อันนี้มะระ แครอท ฟักทอง น่าจะครบแล้วแหละ เดี๋ยวเราลองมากิน กระเจี๊ยบก่อนเลย กระเจี๊ยบกรอบจริง ถ้าเป็นกระเจี๊ยบสดๆใช่ไหมมันก็จะมีแบบยางๆแล้วก็นิ่มๆ แต่เนี้ยพอเอามาอบกรอบปุ๊บกรอบอร่อย อร่อยกว่าที่เรากินสดๆนะ อย่างที่สอง นี่ ขนุน อืม ขนุนหวาน หวานมาก น่าจะกินเยอะๆไม่ค่อยได้เพราะมันหวานหวานมาก แล้วก็มาลองเผือกกัน เผือกก็กรอบแต่หวานน้อย เผือกกรอบแต่หวานไม่หวานไม่มากหวานน้อย อันนี้เดี๋ยวเรามาลองชิมมะระกัน ปกติมะระจะขมใช่ไหม มะระกรอบกรอบนะ แต่ก็มีรสขมๆนิดหน่อย ตัวนี้ มัน มันแข็งแข็งสุดอะ เท่าที่กินมาถ้าเทียบกับอันที่กินมาเมื่อกี้นี้มันคือแข็งแข็งสุด ฟันจะไม่แตกใช่ไหมอีกตัวหนึ่งคือ แครอท แครอทอะ อืม ด้วยความบางของแครอทมันก็เลยกินง่ายแครอทปกติอะถ้าเป็นแครอทสดอะไม่ค่อยชอบกินอยู่แล้วแต่แครอทอันเนี้ยอร่อยกว่าแครอทสดแต่ที่ชอบก็คือกระเจี๊ยบนะมันได้รสชาติใหม่ๆในการกินกระเจี๊ยบปกติเราจะกระเจี๊ยบที่เราจะกินได้คือต้มใช่ไหมต้มจิ้มน้ำพริก อืม กรอบกินได้ทั้งแบบขั้วตรงเนี้ย ขั้วตรงเนี้ยกินได้เลยมันม่วง มันม่วงแข็งพอๆกับมันเมื่อกี้เลยมันตัวเนี้ย แข็งพอๆกันเลย อืม อืมอันนี้ฟักทอง ฟักทองยังได้รสชาติของฟักทอง บางแต่อร่อย แต่มะระนี่คือแบบยังมีความขมของมะระอยู่ อืม แต่อันนี้คือถั่วฝักยาว อืมถั่วฝักยาวคือแบบฟอฟออ่ะด้วยความที่มันชิ้นเล็กอืม อันนี้ยังเยอะอยู่เลยนะ อันนี้แค่ครึ่งถุง ในนี้ยังเหลืออีก สรุปว่าตรงปกกรอบ ฟันไม่แตก ถ้าใครอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะว่าต่อไปเราจะมารีวิวหรือว่าพาไปเที่ยวที่ไหน วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย